มืดฟ้ามัวดินกันเลยทีเดียว <laughs> วันนี้ก็มาพบกันอีกเช่นเคย มีเรื่องกวนใจผมนิดหน่อย หลังจากที่คลิปพี่แม็กที่เป็น หก เอส ดี หนึ่ง ตัวคอมมอนเรลกล่องหนากับปั๊มสายที่เป็นปั๊มสาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่ว่าไม่มีระบบไฟเข้ามาเกี่ยวข้องนะ วันนี้ผมก็เลยจะมายกตัวอย่างให้ดูกันว่า มันก็มีอีกค่ายหนึ่งที่ผมคิดว่ามันก็ยังเป็นที่หนึ่งสำหรับผมอยู่นะครับ หรือว่าอีกใครหลายๆคนที่ยังใช้ตัวเจ้า Hino พี สิบเอ็ด ซี นะครับ ผมยอมไม่ได้จริงๆสำหรับตัว หก เอส ดี นะ ผมเลยลากคอตากล้องมาถ่ายคลิปให้ผมนะครับนะใครที่ใช้ พี สิบเอ็ด ซี เนี่ยลองคอมเมนต์มาหน่อยฮะว่าดีจริงไหมนะสำหรับวันนี้นะครับที่ผมเอามาออกสองตัวเนี่ยในคลิปก่อนหน้านี้ผมเคยถ่ายไปแล้วไอ้ตัวคลิปคอมมันเร็วกับปั๊มสายนะครับที่ถ่ายไปก่อนหน้านี้นานแล้วล่ะก็ก็เป็นสองตัวนี้แหละทั้งเป็นตัวปั๊มสายสามร้อยยี่สิบแรงกับตัวสามแปดศูนย์นะครับตรงรุ่นบ้านเราที่ผมจะเอามาสองตัวนี้คือสเปคตรงรุ่นบ้านเรานะถือว่าเป็นบล็อกนิยม เลย นะครับบล็อกนิยมคือตรงรุ่นบ้านเราคือผมจะบอกให้ว่าตัวบล็อก พี สิบเอ็ด ซี เองเนี่ย มีค่อนข้างหลายบล็อกมากนะครับไม่ว่าจะเป็นบล็อกซีรีส์เจ็ดเอยหรือว่าเป็นบล็อกโปรเฟียนะครับแล้วก็บล็อกแยกย่อยแต่สำหรับผมเนี่ยในตัวบล็อกตรงรุ่นบ้านเราเนี่ยก็ถือว่ายังนิยมอยู่นะครับอของผมเนี่ยที่ร้านก็จะมีตัวปั่นปูนด้วยนะตัวโม่ปูนสำหรับรถมิกนะครับที่ว่าต้องการใส่เครื่อง พี สิบเอ็ด เนี่ยมาดูที่ร้านได้เลยแต่วันนี้ผมก็จะพามาดูข้อแตกต่างของตัว ปั๊มสายและคอมมันเร็วนะครับข้อแตกต่าง แทบไม่มีเลยนะที่แตกต่างกันเนี่ย ก็ แค่ปั๊มเอง ปั๊มกับปั๊มลมปั๊มโซล่านะครับที่ผมบอกเลยคือปั๊มโซล่าเนี่ยของตัว พี สิบเอ็ด ซี สามร้อยยี่สิบ เองเนี่ย ก็อย่างที่ผมจะพูดมาหลายๆคลิปว่ามันเป็น เร่งบนนะครับตัวนี้จะเป็นสามร้อยยี่สิบเร่งบนนะแล้วก็เป็นปั๊มลมคู่ตัว พี สิบเอ็ด เนี่ยหลายๆคนก็ รู้อยู่แล้วหรือว่าทราบอยู่แล้วว่าเป็นคลาสสิบเจ็ดนิ้วนะครับก็เอาอยู่ทุกหน้างานไม่ว่าจะเป็นตัววิ่งอ้อยเองหรือรถดินนะครับที่ใช้กำลังเยอะๆนะแล้วก็เป็นรถที่เข้าในเมืองแรงต้นเนี่ยก็จะส่งกำลังได้ดีนะครับลอยตัวเร็วนะครับในตัว พี สิบเอ็ด นะก็ที่ว่าปั๊มลมเนี่ยปั๊มไม่ทันปั๊มลมคู่อยู่อยู่แล้วนะครับเทอร์โบเป็นแปรผันนะครับตัวนี้ก็จะเป็นกระป๋องแปรผันที่ว่าใช้ลมยิงนะฮะก็จะเป็นขาในเครื่องของพวกตรงรุ่นพวกเมกานะครับก็จะจับอย่างนี้นะฮะเมกาสิงห์ไฮเทควางแทนได้ทุกรุ่นที่เป็นฮีโน่นะครับหรือว่าสายลูกผสมนะลูกผสมคืออะไรคือหัวอาจจะเป็นค่ายอื่นแล้วก็จะเครื่องเป็นฮีโน่นะฮะลูกผสมก็มีมีใส่กันครับก็จะมาดูตัว Common rail พระเอกของเรา สามร้อยแปดสิบแรง สามารถจูนได้ remap ได้นะครับ ตัวนี้ก็จะปรับตามหน้างานได้ทั้งจะเป็นตัวเก่าหรือตัวใหม่เนี่ย ข้อแตกต่างก็คือตัวเนี้ยไอตัวสามสิบแปดเนี่ยจะเป็นก้นอ่างมีเนียม ธรรมดาก็จะเป็นก้นอ่างเหล็กตามยุคตามสมัยครับ แล้วแต่ชอบก็จะเป็นคาสิบเจ็ดนิ้วเหมือนเดิม ปั๊มลมตัวสามสิบแปดถึงจะเป็นปั๊มลมเดี่ยวแต่เป็นปั๊มลมใหญ่นะครับ ก็แทนกันได้ แล้วในบล็อกตัวท่อคู่เนี่ย ลูกค้าต้องการอยากจะโดดเป็นเข้า พี สิบเอ็ด ปั๊มสายก็ลงได้เลยนะครับ คือลงได้เลยไม่มีอะไรแตกต่าง เกี่ยวข้องแค่ระบบไฟอย่างเดียว แล้วก็ระบบไวสายนะครับ ก็ สนใจก็มาดูที่หน้าร้านที่เพจเซียงกงสระบุรีกันได้เนาะโอเค เดี๋ยวก็ตรงตัวเนี้ยก็จะ ติดเครื่องให้ดูกันครับ แล้วก็ลองมา ฟังเสียงกันว่าตัวสามสิบแปดเนี่ย กับสามยี่เนี่ยเสียงแตกต่างกันไหม แล้วก็เผื่อคลิปนี้จะเป็น วิทยาทานให้ใครหลาย ๆ คนนะตัดสินใจได้ง่ายขึ้นว่าจะไป common rail หรือปั๊มสายดี หรือว่าถ้าจะโดดจาก พี สิบเอ็ด เนี่ย ที่เป็นปั๊มสายเนี่ยมันโดดไปเป็น common rail ดีไหมนะ ก็เลือกใช้ได้ หลายรุ่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวปั๊มสายเองนะครับ ก็จะเป็น common rail กล่องหนากล่องบาง ก็วางได้หมดในบล็อกเล็ก ๆ ที่เป็น เจ โอ หรือจะเป็น เอฟ เอ็ม สาม เอ็ม ก็คือ เอ็ม สิบ ซี นะครับ ก็ใส่แท่นเครื่องตัวนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็เกียร์ใช้เกียร์เก่าคลาสสิบเจ็ด นิ้ว แล้วก็มาฟังเสียงกันว่ามันจะลั่นขนาดไหนเติม เครื่องนิ่มๆจาก พี สิบเอ็ด มาดู นะครับ ก็ยัง ตรงคอนเซ็ปต์ของเราครับไร้ไอและควันแต่สภาพเครื่องเนี่ยคือค่อนข้างที่จะสวยและสดนะครับ ไม่มีไออยู่แล้วนะครับ แล้วเรามาดูตัวปั๊มลมกันว่า ปั๊มลมเนี่ย แรงหรือเปล่า แรงนะครับ ค่อนข้างแรงมากเลยนะ ไม่ต้องห่วงแรง เอาอีกทีนึง เอาอีกทีนึงพอเดี๋ยวไม่ได้ถ่ายนะครับ ก็ตัวนี้ เป็นอ่างอ่างย้อยหลังนะครับ คือเอาไปใส่กับพวกรถชัสซีที่เล็กได้เลยนะ คือหลบคานหน้าให้เรียบร้อย คืออันนี้มันไม่ไม่ได้หลบคือ อันนี้เป็นตรงบล็อกของเขา คือบางทีจะเป็นพีสิบเอ็ดบางตัวอย่างเช่นพวกบล็อกเครื่องหัวใหญ่ๆเนี่ยก็จะเป็นย้อยหน้า เพราะว่าอะไรมันไม่ติดคานหน้านะครับสำหรับ ตัวนี้คือใส่ได้เลยในบล็อก เมกาทุกรุ่นนะครับทุกทุกรุ่นที่เป็นฮีโน่เนี่ยใส่ได้หมดเลยถ้าเป็นล้อย้อยหน้า อยู่ที่ความสามารถช่าง ครับ ก็เดี๋ยวผมจะมาเร่งเครื่องให้ดู นิ่มไม่โยนอ่ะ ก็ จบไปตัวนี้คือผมใช้เป็นชุดติดของตัวเจ้ากล่องบางแต่จริงๆแล้วเนี่ยตัวของสามแปดเนี่ยจะเป็นกล่องสีดำและเป็นปลั๊กสไลด์นะครับก็ตัวนี้เป็นชุดติดผมเชื่อว่าเอาไปวายสายแบบเต็มระบบเนี่ยเสียงอาจจะดีกว่านี้ก็ได้นะครับอันนี้แค่เหมือนว่าบังคับการติดเครื่องกันเฉยๆ ก็ยังไม่ได้ครบระบบอะไรเนาะก็เดี๋ยวเราจะมาติดตัว พี สิบเอ็ด คือผมไม่ต้องพูดเยอะเพราะอะไรตัว พี สิบเอ็ด ซี เนี่ยของตัวสามยี่เนี่ย เขาทำ story มามากมายโดยที่ว่าเผื่อพื้นฐานให้ตัว common rail ข้างหลังนะครับก็คือชุดบล็อกตัว ปั๊มสายครับ common rail เนี่ยไม่ได้แตกต่างกันเลยในเฉพาะบล็อกที่เป็นชัสซีที่เป็นตรงรุ่นนะครับคือพวกหัวเมกาหรือน่าจะเป็นพวกไฮเทคเนี่ยแทบจะไม่แตกต่างอะไรเลยคาร์ดก็เป็นสิบเจ็ดนิ้วผมเชื่อว่าในยุคคนที่คนใช้ปั๊มสายเนี่ย ในตัว พี สิบเอ็ด เองเนี่ยเขาอาจจะปูพื้นฐานมาให้ common rail เรียบร้อยแล้วไม่ต้องพูดเยอะอย่างพวก หก เอส ดี หรือเปล่า <laughs> อันนี้ตัดเลย <laughs> ก็เดี๋ยวเรามาติดเครื่องกันเนาะ พี สิบเอ็ด ซี สามร้อยยี่สิบ สามร้อยยี่สิบแรงเร่งบน เรามาดูกัน ไร้ไอไร้ควันนะครับ อืมแรงจริงๆเดี๋ยวเร่งเครื่องกัน มา มืดฟ้ามัวดินกันเลยทีเดียว <laughs> ก็ ประมาณนี้ครับก็คือผมก็จะบอกว่าเครื่องยี่ห้อไหนก็แล้วแต่ที่ท่านจะเลือกนะครับก็เลือกให้เหมาะสมกับหน้างานทุกตัวครับทุกยี่ห้อดีหมดแต่เราต้องเลือกให้เหมาะสมกับหน้างานนะครับก็ทางผมเนี่ยก็มีที่ปรึกษาคอยให้คำแนะนำอยู่ครับช่องทางติดต่อก็มีเพจเซียงกงสระบุรีนะครับแล้วก็มีทางไลน์นะก็คือพิมพ์ไลน์ ไอ ดี แอท เอเล็กเจ็ดตัวเราก็มีพนักงานคอยให้คำแนะนำทุกท่านนะครับไม่ปล่อยเคว้งแน่นอนหรือ ก็มาดูกันที่หน้าร้านครับ ตัวจริงมีให้เห็นมีค่อนข้างก็จะเยอะอยู่นะครับ ก็เฉพาะเครื่องตรงรุ่นเนี่ยเราก็คัดสรรมาอย่างดีนะครับ ก็รับประกันกันไปแล้วก็ราคามาตกลงกันที่หน้าร้านก็ได้ครับ ก็พวกเพื่อนๆเนี่ยอยากให้ผมติดเครื่องตัวไหน หรือ เอ้ยผมอยากจะวางเครื่องตัวเนี้ยลองทำคลิปให้ฟังหน่อย เพื่อการประกอบการตัดสินใจนะครับ ก็ได้นะ อ่า ก็ลองคอมเมนต์มา โอเคสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ